อ๋อ
เจเมเจเมไว้อะไร
เจเม
ต้าต้าโห
ไม่เจอกันนานเลยนะ
เป็นยังไงบ้างอ่ะหนาวไหม
นั่น หนาวตัวแต่ไม่หนาวใจ
น่าจะอุ่นอยู่
พี่มัดมีสวัสดีค่ะ
Hello
อันนี้คือ Live แรกของปี 2021 ของทั้งปิ่มยังไม่เคย Live ใช่ไหม
ใช่
ของอ้อยังไม่เคย
เพราะอะไรถึง Live วันนี้ครับ
เพราะอะไรถึง Live เพราะว่าเรามีความตั้งใจอยากจะ โวยไอ้ตั้ง
อะไร
เรามีความตั้งใจอยากจะ แจกปฏิทิน
ช่อง
ช่องให้กับ คนที่มาดู Live ของเรานะคะ แต่ว่าเราอะไม่รู้ว่าจะแจกยังไง
ใครที่อยากได้ เราคุยกันมาหลายวันแล้วล่ะว่าเราเอ๊ะจะแจกไงดีเนี่ย
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดี เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมาถามว่า ทุกคน
มีความคิดเห็นยังไงครับ
อยากให้เราเล่นเกมอะไร
ตื่นยัง เบนไอซีก็มาติดตามมาติดครับ
อย่าบอกนะว่าอะไรเมื่อวานยังถามถึงพี่สิอยู่เลย ว่าพี่สิหายไปไหน
อ๋อ
นะ
อย่าบอกนะว่า เรามีข่าวดีครับ
ว่าอะไร
นี่เหรอ
ข่าวดีของเราก็คือ ตัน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  เราจะแจกปฏิทินค่ะ
เราจะแจกไป
เร็วมาก ก็คือวันนี้ไม่มี topic อะไรทั้งนั้น
คือจะไม่มีอะไรหรอกคือเราว่างอ่ะคือเราก็ไปไหนไม่ได้เนาะเราก็พยายามอยู่กับที่ให้ได้มากที่สุด
ให้มา มากที่สุด
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ออกไปข้างนอกอ่ะเนาะ
เราก็เลยเริ่มเบื่อ
เราก็เบื่อมากเลยเนี่ยไม่รู้จะทำอะไร ไอ้แต้วแต้วเบาเบาเบา
อะไรนะอ๋อแต่งงาน
แต่งงาน แต่งก่อนสีแต้ว
in love มาก
หวานเชียวนะหวานเชียวนะ
จริงๆคือหมั่นไส้แหละ
<laughs>
หุ่นก็ดี in love ก็ in love
เอ อแข็งแรง แจกการ์ด
แจกปฏิทินก่อน
อ๋อแจกการ์ดแจกการ์ดการ์ดอย่าตก
อ๋อแจกการ์ด
การ์ดแหละ
อ้าว
อืม เอาไงดีอ่ะ
อะไรยังไม่มีใครตอบคำถามเราเลยอ่ะ
เออ ยังไงดีครับเต้น TikTok แต้วโชว์ซิ
ไม่ถึงยังไงใ
ให้เราเต้น TikTok เหรอ
ห้เราเต้น TikTok แล้วเราก็แจกปฏิทินด้วยแล้วเราก็เต้นด้วยเหรอไม่ได้สิต้องให้คน เล่นเกม
แค่พูดเฉยๆยังยากแล้วเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับให้เต้นอีก ให้แจกปฏิทินอีกโอ้เยอะแยะไปหมด
เขาพูดไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะ
ไม่รู้เรื่องครับ
เอาเงียบเอา dead air dead air
ก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ไหนไหนไหนต้องรอคนพิมพ์มาบอกว่าแบบวิธีแจกยังไงดี แฟน
ต่างประเทศ
ปตท
ปตปทตปท
เล่นเกมด้วยได้ไหม
ได้สิเอาอย่างนี้โอเครู้แล้ว
แล้วเราจะส่งยังไงอะครับแล้ว
เรารู้แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะเล่นเกมเดี๋ยวเรานัดวันและเวลาให้ทุกคนมารวมตัวแล้วก็
โอ้โหโอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอนี่มันอีเวนต์แล้ว
ใช่ ไม่ใช่เราก็ทุกคนจะได้ไม่ใช่ว่าแบบโอ้ยคนทำงานอยู่แล้วก็อดเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ๋อเนาะ เออ จริงๆไม่ได้ทำงานหลายวันนี้ก็คิดถึงแฟนคลับเหมือนกันเนาะไม่เจอเลยแบบอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รับเลยอ่ะไม่ได้รับไม่รับหรอกไม่มี
เราไม่มีอีเวนต์เลยอ่ะ
<laughs> เนอะทำงานได้แต่ทำงานอย่างอื่นแทน
ไม่มีเขา ก็เสี่ยง
ที่ไม่ได้เจอใครเลยเออ
อืม คำถามแล้ว
ถามคำถามแล้วสุ่มคำตอบที่ชอบมากที่สุด
ถามคำถามแล้วสุ่มคำตอบที่ชอบมากที่สุด อันนั้นก็ง่ายดี
ใช่แล้วถามตรงเนี้ยเหรอ ถามใน Live เนี่ยเหรอหรือว่าเราหรือว่าแบบเรา
ไม่แต่เราจะดูยังไงทันต้องมีคนหนึ่งดูครั้งที่แล้วให้พี่ต้นดู
อะไรนะ question พี่ต้นดู นี่ไงเราก็จดเลยเดี๋ยวเราก็ ใครตอบได้แล้วก็ DM ไปหาเลย
เหรอ <laughs> ทำเป็น จะบอกว่าสองคน low tech มาก
ปุ่มนี้คือปุ่มอะไรไม่รู้เลยเนี่ยแถบแถบข้างล่างเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าเมื่อก่อนไม่มีฟิลเตอร์เยอะขนาดเนี้ยตอนนี้คือมีฟิลเตอร์เยอะมาก
ใช่เป็นการ์ตูนทั้งนั้นเลยดูสิ เหงาไง
มาเรามาอ่านไอ้นี่กันดีกว่าขับรถจี๊ป
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
คันใหม่ อะ what
ทำไมรู้อ่ะใครอ่ะ เซลล์เหรอสวัสดีครับ
ไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอ้าทำไมรู้อ่ะ
ทั้งวันข้ามข้ามข้ามกัน
อืมข้าม
ขับแล้วครับ
อะไร
ชอบมาก
เอ้าเนี่ยบอกจะข้าม <laughs> ฟิล์มยังไม่ได้ติด รีบมาก
รีบมากไม่ได้เอามาขับก่อนแล้วเดี๋ยวเขาเอาไปติดวันทำงาน
อ๋อนี่ไงพี่ต้นมาแล้ว
เขียนเลขให้กระดาษแล้วให้ทายเลขโอ้ง่ายไป
อ๋อ
เขียนเลขในกระดาษตรงเนี้ย แล้วก็แอบไว้อย่างเงี้ยเหรอ แล้วใครตอบได้โอ้โห เออเออก็ง่ายดีเนาะเอางี้ดีกว่า
ง่ายหรือยาก
เรานัดวันกันมาดีกว่า
เออ
ใช่ไหม
เรานัดกันเลยดีกว่า
เรานัดกันเลยดีกว่าเจอที่ไหน
เออ เจอไหน อะ
เออ นัดวันกันแล้วก็มาเล่นกันดีกว่า เกมเล่าเรื่องสองบรรทัดพิมพ์เรื่องตลก มากสองบรรทัด
ไม่เข้าใจอะอะไรนะ
ให้พิมพ์เรื่องเล่าเรื่องตลกภายใน2บรรทัด
อ๋อของคนที่จะมา เมนใช่ป่ะ
เออเออก็ดีนะสิความคิดดีว่ะเฮ้ยไปอยู่ไหนมาเรา
และ แล้วของใครตลกสุดเราก็จะมอบให้อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
โอเค ได้ ได้
แต่เดี๋ยวก่อนเราต้องนัดวันกันก่อน
เอาแล้วนะ <laughs> ให้ทุกคนพร้อมก่อน โอเคงั้นเราก็จะบอกฮินก่อนแล้วกันว่าเราจะเล่นเกมอะไรบ้างเกมที่หนึ่งก็คือ
ใช่
ให้คนเล่าเรื่องตลกมา
สองบรรทัดเหรอ
สองบรรทัด
เออดีดีเดี๋ยวเราจะอ่านให้ทุกคนฟัง
ใครที่ดูวันนี้ ก็เตรียมตัวสำหรับวันนั้น
ดูดิ
นะ
วีเช็คคิวดิ
<laughs> ว่าได้วันไหนอะเหรอ
Live ไปแบบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวเลยสักอย่างไหนดูสิ
บีอ่ะ
พรุ่งนี้บีทำงาน31เราทำงาน32ไม่มี
ก็เรา อ๋อหนึ่ง
1 เขาถ่ายละคร
เอาไปถ่ายละครโอเค
2ถ่ายละคร3ถ่ายละคร4ถ่ายละคร
เดี๋ยว
5วันอะไร
นี่ไงได้สองตอนเย็น
โอ้เขาถ่ายยาวเลยอะ เออเออมีวันที่2
สองตอนเย็นได้เราได้ โอเควันที่สองตอนเย็นก็คือวันอังคาร
ใช่ วันที่ 2นะครับคือวันอังคารเนาะ5 โมงกี่โมง4 โมง
ก็เลิกงานไหม
เลิกงานกันกี่โมงนี่เขา work from home กันส่วนใหญ่ปะเนี่ย
I don't know ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนครับไหนใครที่ยังต้องไปทำงานที่แบบออฟฟิศอะไรอย่างนี้บ้างครับขอให้ส่งอะไรเดียส่งนิ้วโป้งมาให้หน่อยได้ไหมครับ ใครที่ยังต้องไปแบบทำงานอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาแบบ ไม่นะ1ได้ไหมหวยออกหวยเอ้าก็หวยออก1
ไม่ได้มีถ่ายละคร
ใช่
วันที่สอง
เอ๊ะวันที่1เขาถ่ายอะไรวะ
Work from home
อ๋อไม่ใช่ถ่ายละครถ่ายหนัง
เออนะหยุดไปนาน
พี่หมูสวัสดีครับ ไอ้ก็
สวัสดีค่ะ
มึงยังเอ้ยอุ้ยโทษครับ <laughs> ก็ อ๋อมึงต้องไปออฟฟิศจ้ะ เออ ใบหยก
มาล่ามาล่า
ไม่ทำแล้ว
อ้าวไม่ค่ะ
นี่เราเป็นแก๊งทวงหนี้แล้ว
เอาเป็นมาเฟียเหรอ
เฮ้ยอย่าไปบอกใคร
โอเค so เรามีเกมหนึ่งเกมที่สองก็คือจดเลขง่าย
อืมใช่
ๆแล้วเราจะเล่นสักกี่เกมดีอะเกมสามเกมไหม
แล้วก็ อ่ะเอาเป็นว่า มีประมาณ 2-3 เกมแหละ
อืมแต่ว่าเก
ปฏิทินเนี่ยมีเยอะเลย
มอื่นอะก็จะง่ายหน่อยเนาะก็จะง่าย อะไรอะ
ก็
ทำไมอะ
เบาครับ